สวัสดี วันนี้เราอยู่เขาแหลมครับ เอ้ยไม่ใช่ บอกผีกูมั่วละ วันนี้ เราจะมาน้ำตกบ่อหวี เดินเล่น นี่ ไม่ได้ขึ้นทางนี้มาประมาณ ปีนึงละ อากาศดีครับ อากาศดี
เย็นมาก
ไปครับ ไปครับ พี่ตาเอากระท่อมมาเปล่า
สบายหนาว
ดูมือดูมือ
พี่มันยังไม่หักเลย
เออตรงโป้งเบากว่า นี่นางแบบรอเว้ย
เราจะพาพี่ๆมาหาพี่ใหญ่กัน อีกสักพักหนึ่ง เราจะไปหาพี่ใหญ่ครับ
พักใหญ่ๆเนาะ
<laughs> วันนี้เราเดินเล่นกับ พี่ๆแก๊งริมน้ำครับนี่ เดี๋ยวจะไปหาพี่ใหญ่
เออได้แล้ว
นี่เราสาธิตการใช้เป้น้ำอยู่นะครับ
บีบ
เมื่อกี้พี่ตาไปดูของพี่ออก
มาดูของเราน้ำลายยืดเลยอ่ะเว้ย
ก่อนไปเลยเลย นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตะสะพานเกตครับ
โอ้โหหนัก เกียร์ชิดซ้าย
พาพี่ตะมาลุยดงหินครับ
ไอ้มอไซค์มาไงวะเนี่ย โอ้โหมาลุยอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่เขาก็ขึ้นกันอย่างเงี้ยแหละ หาทางขึ้นของเขาเลย
จ้า
นี่
เดี๋ยวรอชวาวินหน่อยนะชวา
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะจุดวัดใจพี่ที่อ่านป้ายไหม
จุดวัดใจไปกลับอ่ะ
<laughs> ใช่
ที่เกาะข้างข้างขอบนี่มา
<laughs> สายข้างๆมาใช่ไหม <laughs>
ใช่ ต้องต้องดึงต้อง
ตอนนี้เราอยู่ ตรงจุดจะขึ้นอะไรวะเนินป่าไผ่ เดี๋ยวเรา เติมพลังงานก่อนครับนี่ครับ มีอะไรกินครับพี่ นี่พวกไข่เซเว่นหมดเลยแต่ละคน พี่ พี่ไม่เอาข้าวสวยขึ้นมาด้วยล่ะ
ไม่พี่อะโปรตีนชั้นดี พี่อะต้องใช้โปรตีนชั้นดี
คนสุดท้ายว่าไงครับคนสุดท้าย ไปเรื่อยๆกินเยอะๆพี่ ตอนนี้มี นักท่องเที่ยว รอที่จุดชมวิวเยอะมากครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวแน่นมาก
เยอะเหลือเกิน
ประมาณกี่โมง
ผมขึ้นมาเหรอ
หกโมงครึ่งไหม
ประมาณนั้น
นี่มาก่อนเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่รอเพื่อนอยู่
เพื่อนใส่เสื้อแดงป่ะ สวัสดีครับ <laughs> นี่ไงครับ คือ พี่เขาบอกว่าเขารอเพื่อนอยู่
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ป่าครับ วันนี้เราได้คนเอา ดอกไม้ไปฝากพี่ใหญ่ครับ
โอเคไป
คือพี่ออน
ไปเราไปต่อไปอัน
ตอนนี้เราเป็นหัวหน้าเผ่าอยู่เรามีธง
วัน วันนี้ดอกเล็กหน่อยดอกเงา
นี่ครับ วิถีเทรล ของพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยยังสู้อยู่ <laughs> เดินล่องพี่ เดินในร่องไปเลยพี่ พี่
ฮะ
พูดใหม่ดิ
ฝีมือเลย
พูดใหม่ดิ
นอนอยู่บ้านก็สบาย
แล้วพี่มาทำไม พี่บังคับพี่ตามาทำไม
โดนหลอกโดนหลอก
ใช่ไหม
โดนหลอกมา
โป้บอกสวย
พี่พี่ตา
โดนหลอก
พี่ตาโดนหลอกครับ
ใช่เขาบอกมาขับรถมาแป๊บเดียวเอง
โป้โป้โป้ยป้ายยาเลย
อย่างนี้ครับ พามาพามาเดินในร่อง
จริงๆเขาเดินข้างบน
ข้างบนมันลื่นไงพี่ เดินตรงนี้แหละ เฮีย
โอ้อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
พี่ออนเริ่มทำเพลงแล้ว พี่ออนจะสมองบวมแล้ว ตอก
เอาพึ่ง
ตอกอะไรนะพี่
ตอกทอย
ตอกทอยนี่ แสดงว่าต้นนี้มีผึ้ง อ๋อเพราะแถวนี้มันสวนผึ้งนี่นะ
พึ่งป่า
เขาเลยขึ้นไปเก็บผึ้ง
พึ่งป่า
แต่ผมไม่กล้าขึ้นนะแบบนี้
กินเล่นก็ได้เขาไม่ว่าหรอก ไม่ได้เก็บตังค์ด้วย
เราถึงพี่ใหญ่แล้ว นี่
เออดีใจเว้ย มีนกให้ได้ฟังบ้าง
ถึงน้ำตกแล้ว
มาถึงพี่ใหญ่แล้วครับ
ถึงพี่ใหญ่แล้วก็จะเจอน้ำตก
จะเบอร์ตัวยัง ป่อง
ใช่อันนี้คือพี่ใหญ่
ใช่พี่ อะไร
โอเค ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
ด้วยความชื่นมื่น
บอกนะคะบอวีบอวี
อันนี้บอวีนะครับ การ แตะแตะของ เขา เดินไปครับเดินไปครับ หนึ่งสองสาม
คนลงมาเลย
พี่เขาพี่เขาถ่ายวิดีโอไว้ละ
สามคนลงมาแล้วแล้ว
ขออนุญาตนะครับอันนี้อันนี้ทีมอะไรครับเนี่ย
น้องแหลนเลย
นังแลน
น้องแหลน
โอ้ยหนาว
คือเนินหมูตะครับ
มูตะ
ใช่ครับ นี่ พี่ตะมากับเองเลยครับ
งูอยู่บนหัวพี่ตาครับ
ฮัลโหลพี่ตะครับ
แอบอ้างอย่าแอบอ้าง
เอาหมูตา
ผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือเนินของพี่ตะนะครับ
อย่าแอบอ้าง แอบอ้างอย่าแอบอ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย
เนินหมูตะนี่ครับเนิน
ถ่าย ไม่ใช่เนินอ้ายตานะ
อย่าแอบอ้างผมไม่รู้เรื่องเขาแอบอ้างชื่อผม ผมไม่รู้เรื่อง
ไปนู่น ไปดูครับ โน่นขึ้นไปเลยถ้าคิดว่าแรงวิ่งขึ้นไปเลยครับ ไหวนะพี่หนุ่ย
ไว้ครับ
เดี๋ยวจะตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ที่เนินหมูตะครับ กำลังอัพฮิวกันขึ้นไป
มามาค่ะตามมา
ฝุ่นจมรองเท้าเลย นี่ พี่จ้าเป็นไรพี่ ขึ้นไปสิแค่นี้เองวะโถ <laughs> เนินของพี่แท้ๆ ตอนนี้เราอยู่ดงกล้วย เดี๋ยวเราจะซ้อมมวย ฮ่า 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 เย้ อุ้ยรู้สึกดีมากเลยเป็นไงพี่พี่จะถึงแล้วนะ
ยอด แค่นี้เหรอ
ไปพี่เขากั้นไว้เห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย ไปทางนี้พี่
ชิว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 
มามาหน่อย
เดี๋ยวพา
โอเคยังได้อยู่
พาพี่ออนไปลานฮอก่อนไป
ได้ได้ได้
ไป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 ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับนะครับ เราไปตรงลานฮอครับ ไปครับ อีกนิดเดียวพี่ ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ทำพี่กูแย่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่แย่
ทุกคนเผชิญมาถึงตรงนี้แล้วครับทุกคน เราต้องพาพี่หนุ่ยมา
ลากกันทีเดียวเชียว
ให้ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีขึ้นมา
อ่าพี่พี่เหนียวไว้พี่เหนียวไว้ เหนียวไว้พี่พี่อย่าปล่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กะจังหวะให้ดี
ใช่ เอ้าพี่มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย มาไม่ชวนเลย โอ้อะไรวะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องดาแกงอีลิท
อ้าวก็นี่ไงก็มึงบอกพี่กุ้งอยู่ นี่เราเจอ
ค่ะน้องออนได้ไหมหนุกเนาะ
เราเจออีลิทครับ
สวย
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ยต้องฝากตัวพี่หรือเปล่า
ได้เลยพี่
เออ
ไม่ไม่อันนี้กากมากเลยขอบอกไว้ก่อนเลย
คนนี้ค่ะ elite จริง
นี่ไงจบสองร้อยไมล์คนนี้จบ
อันนี้ e-leader
อ๋อ
สองร้อยไมล์มาน้องดา
ฮาโนเหรอ
ถูก
อืมนี่เห็นไหมเห็นไหม
ไม่มีใครจบแล้วพี่ต้องจบคนเดียวไง
เห็นไหมเห็นไหม
ผู้หญิงคนเดียวที่จบใช่ไหม
ใช่ ไม่มีใครจบเลย
สุดยอด
ต้องจบคนเดียว
เยี่ยมมาก
สองร้อยไมล์ก็เท่าไหร่อ่ะ
เรามาถึงบนยอดกันแล้วครับ
แล้ว ฮะป้อง
ยี่สิบ ร้อยไมล์ร้อย
เขาเรียกคนบ้าแล้ว
ฮะพี่ ทำไม
คนบ้า
เรามาถึงลานฮอแล้วครับ
ครบแล้วใช่ไหม
อันนี้คือลานฮอลเหรอคะ
ใช่ใช่พี่พี่พี่
อะไรไหนพม่าอยู่ไหน
พี่ดูตัว H H
ไหนไหนพม่าอยู่ไหนพม่า
พม่าอยู่ไหน
โน่โน่โน่
อย่าไปเรื่องพม่าว่าพม่าไหนวะพม่า ไหนพม่า
เนี่ยพี่ไปทางนู้นหน่อยพี่ก็พม่าแล้วน่ะ
พี่ก็พร้อมบวก เขาขึ้นมาพร้อมอาการพร้อมบวก
ไหน พี่ม่าพี่ม่า มาเซฮัลโหลหน่อยดิ
เมื่อกี้เนินของเขานะพี่
เนินหมูตะนะ
เนินหมูตะนะ
พี่กุ้งเขาบอกว่าเขาใส่สโลงพก เอ็ม สิบหก แล้วพี่
ป่าเห็น
เราวิ่งหนี